กราบสวัสดีครับผมนักเรียนนักศึกษานะครับ วันนี้นะครับผมทำการบันทึกวิดีโอนะครับเป็น อี พี ที่สามนะครับของอ่าวันแรกที่เราทำการเรียนการสอนในรายวิชางานทดลองเครื่องกลนะครับ ก็ เดิมทีแรกนะฮะผมกะว่าผมจะทำการไลฟ์สดเข้าไปในกลุ่มของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ แต่ว่า ก็รอดูนะครับว่าพวกเราสมาชิกที่จะส่งงานเนี่ยส่งครบไหมนะครับ แต่ว่าก็สมาชิกส่งงานกันยังไม่ครบนะฮะก็เหลืออีกคนหนึ่งนะเท่าที่ดูนะครับที่อยู่ในกลุ่มไลน์ที่ยังไม่ส่งงานก็ฝากพวกเราตามด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีสองคนที่เราเชิญและยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มไลน์ก็ฝากให้ให้ให้เพื่อนเราเนี่ยฮะช่วยกันตามด้วยนะครับเผื่อที่เรา จะได้ เรียนไปพร้อมกันนะฮะแล้วก็จบพร้อมกันจะได้ไม่มีผลตอนที่ ผมทำการตัดเกรดนะครับจะได้ <laughs> ไม่ไม่ลำบากใจนะครับในตอนตัดเกรดว่าโอเคมีเพื่อนเราสองคนที่ที่ไม่รับผลการเรียนไปนะครับ ในส่วนของวันนี้นะฮะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในการเรียนนะครับ ตามที่ผมคาดหวังไว้เพราะว่าผมก็คาดหวังไว้ว่า เรา ก็จะเรียนกันในส่วนของใบงานที่หนึ่งนะซึ่งผมก็พยายามคัดเอาใบงานที่สำคัญสำคัญมาให้พวกเราก่อนนะครับ ให้เข้าใจรูปแบบการเรียนอย่างนี้นะครับว่าไอ้ไอ้การเรียนเนี่ยนะครับเนื่องจากเราไม่สามารถที่จะลงแลบแล้วก็ไปจับต้องของจริงได้ที่สถานศึกษานะฮะไอ้ตัว ข้อมูลที่ผมให้ก็เป็นเหมือนกับชี้แนวทางนะครับแล้วก็ไอ้ตัว ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็เป็นการชี้ทางให้พวกเรานะว่ามันมีข้อมูลอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็คุณสามารถหาเอามาใช้ประกอบการเรียนได้นะครับวันนี้ทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ไฟล์ YouTube นะครับผมก็เป็นคนหาให้นะก็ หวังว่า พวกเราเนี่ยนะครับจะจะได้เข้าใจนะว่าโอเคมันมีข้อมูลพวกนี้อยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตและคุณสามารถหาแล้วก็เอามาใช้ประกอบการเรียนได้แต่ว่าเนื่องจาก ตัวใบงานอื่นๆเนี่ยนะครับก็ บอกได้เลยนะว่ามันมันไม่ได้มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตทุกๆใบงานนะครับดังนั้นก็ฝากไว้ว่าพวกเราก็ต้องประยุกต์นะแล้วก็ ใช้ภูมิรู้ของตัวเองนะที่มีอยู่เอาเอามาเอามาใช้ในการเรียนนะครับเพื่อเพื่อ สามารถที่จะ ตอบ ข้อมูลนะฮะหรือกรอกข้อมูลลงไปในในในใบงานได้นะครับก็ฝากไว้อย่างนั้นนะฮะแต่ทีนี้ในกรณีถ้ามันมีเนี่ยนะครับผมก็พยายามจะเอาเอามาให้ชี้ทางให้พวกเราว่าเราจะได้เอาไอ้ตัวข้อมูลพวกนี้นะฮะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Word หรือว่าไฟล์ YouTube ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ในใบงานเนี่ยครับผมก็จะเลือกใบงานที่สำคัญสำคัญที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะฮะแล้วก็มันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะฮะเป็นที่รู้กันแพร่หลายในมหาลัยเขาใช้กันแบบนี้ ผมก็จะพยายามเอามาใช้ให้เพื่อให้เกิดการเรียนการสอนกับพวกเราในส่วนของใบงานอื่นๆถ้าถ้ามันบังเอิญว่าไม่ทันชั้นเรียนก็ก็ต้องขออ่าคล้ายๆกับอืม ผ่านผ่านไปก่อนนะครับ เพื่อ อ่าจะได้ไม่ไม่ได้มีผลอะไรกับพวกเรานะฮะบางคนอาจจะไปเรียนต่อมหาลัยอะไรเงี้ยนะจะได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ วันนี้นะก็ถือว่าพวกเราให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอบคุณขอบใจทุกคนนะที่ที่ที่ได้ตั้งใจเรียนแล้วก็เข้าใจรูปแบบของการเรียนนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีใบงานต่อไปนะก็ฝากให้พวกเราไปไปไปตามเพื่อนอีกสองคนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มมาด้วยนะครับโอเคนะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณขอบใจนักเรียนนักเรียนนักศึกษาทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ ขอบคุณขอบใจมากครับผมสวัสดีครับ